อ่าค่ะ อ่า รูปที่สี่นะคะ พระพิธิวัฒน์บุญ
ปุญญกุสโล
บุญยกุสโลนะคะ วุฒิเป็นปริญญาตรีสาขา พระพุทธศาสนานะคะ อ๋อ พระโอโม อะเด็กๆพนมมือขึ้นสาธุ อ่า อันนี้คือ อ่า ต่อไปนะคะ ท่านด็อกเตอร์นะคะ ยโสธรา ยโสธารา ศิริภาประภากรนะคะ วุฒิปริญญาเอกสองใบนะคะ สาขาพระพุทธศาสนาและสังคมศึกษาค่ะ อ่านักเรียนพนมมือขึ้น พนมมือขึ้นนะคะ กล่าวคำว่าสวัสดีพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ก้มหัวด้วยนะคะ อ่าลำดับต่อไปนะคะ ก็จะขอมอบให้ท่านพระวิทยากร อบรมนะคะ
อ้าว นั่งขัดสมาธิ อ่า นั่งขัดสมาธิเอาตูดลงกับพื้น อ้าว นั่งแบบนี้ เอ่ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ้าวพระอาจารย์
เจ็ดแปดเก้าสิบ เอารอเวลาเดี๋ยว พาร้องเพลงสักหนึ่งเพลง ดีไหม ดีไหม นี่ทำไมอ่ะ เดี๋ยวพระอาจารย์จะร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งเพลง เอาไหมเอาไหม เอา เอามือขึ้นมาเอามือขึ้นมา นี่เอามืออยู่ตรงนี้ มือซ้าย หงายฝ่ามือมือขวาคว่ำฝ่ามือลง จากนั้น ฟังนะ มี ลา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  อ่าต่อไปสเต็ปสอง ลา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  พูดด้วยสิ ลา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  สเต็ปสาม ลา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  โอเคนะสเต็ปสี่ ลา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  สเต็ปห้า ลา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 ใครอยากได้หุ่นขนาดไหนก็ทำมือขนาดนั้นแหละพร้อมกันนะ โอเค ทำหน้าเหมือนเข้าใจมากเลย <laughs> โอเค พร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง ลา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 ลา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  โอ้นี่เพื่อนบางคนเนี่ยหุ่นดีมากลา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 เท่าตุ่มเลย เอาไหมนะ โอเคนะ เตรียมร้อง ไหม ลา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 ลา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  อ้าวลาแล้ว แค่นี้แหละ เอาใหม่สิเดี๋ยวพระอาจารย์จะเป็นคนพูด เดี๋ยวให้พวกเราทำโอเคไหม โอเคไหม โอเคนะ อ้าวพร้อมกัน เตรียม นี่เตรียมมืออยู่นี่เตรียมจะปล่อยพลังคลื่นเต่า พร้อมกัน ลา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 ลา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  อ้าวเข้าใจไหม อ่าทีนี้เดี๋ยวพระอาจารย์จะฟังพวกเราร้องบ้าง เอาร้องพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิ ลาเหมือนไม่ได้กินข้าวเลยถ้าลาแบบนี้พระอาจารย์ลาไปแล้วนะ อ่ะเดี๋ยว ต่อไปต่อไปเดี๋ยวจะให้พบกับวิทยากรท่านแรกนี่ ชื่ออะไรเดี๋ยวท่านจะมา แนะนำ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วพนมมือขึ้นมาเตรียม เออ กล่าวคำทักทายสวัสดีพระอาจารย์วิทยากรท่านแรก นะชื่อเหมือนผงซักฟอกแต่ว่าหน้าตาดีดี เอาพนมมือ กล่าวคำนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันหนึ่งสองสาม นิมนต์นิมนต์นะ
ก็กราบขอโอกาสพระวิทยากรและก็เจริญพรคณะครูทุกท่านนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนที่น่ารักตัวเล็กๆน้อยๆ พระอาจารย์พระอาจารย์เห็นคนตัวเล็กๆน่ารักแบบนี้แล้วไม่อยากให้พวกเราโตเลยให้ตัวเล็กๆอย่างนี้ตลอดไป เดี๋ยวพระอาจารย์จะมีคำคำหนึ่งพระอาจารย์จะเรียกพวกเราว่า นักเรียนจ๋าให้พวกเราขานว่าจ๋าโอเคไหม อ่ะลองดูนะนักเรียนจ๋า นักเรียนจ๋า โอ้โหสุดยอดเสียงดังฟังชัด เดี๋ยวพระอาจารย์ขอแนะนำตัวก่อนใครอยากรู้จักพระอาจารย์บ้างยกมือขึ้น โอ้โห มาดูซิว่าพระอาจารย์รูปนี้หน้าตาหล่อๆคนนี้ชื่ออะไรเอ่ย เรามีเสียงครูกระซิบมา <laughs> พวกเราไม่ต้องดูตัวหนังสือหรอกเพราะเราอ่านไม่ออกใช่ไหม <laughs> นี่รูปใครเนี่ยเนี่ย ดูสิเหมือนหรือเปล่าคนละคนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คนละคนเหรอ โอ้ยคนละคน หน้าไม่เหมือนกันเลย พระอาจารย์ชื่อจริงว่าพระพิธิวัฒน์ อ่ะพูดสิ โอ้เก่งแต่ว่า แต่ชื่อนี้มันยาวพระอาจารย์มีชื่อเล่นใครอยากรู้จักชื่อเล่นพระอาจารย์ เออชื่อเล่นพระอาจารย์น่ารักมากด้วย ชื่อเล่นชื่อเล่นของพระอาจารย์เนี่ย อาจจะอยู่ที่บ้านของพวกเราด้วยยกมือให้ดูหน่อยโอ้ โรงเรียนนี้ทำไมเก่งแฮะช่วยพ่อแม่พระอาจารย์โอโม่ ไหนบ้านใครใช้ผงซักฟอกยี่ห้อโอโม่บ้าง โอ้ยไปบอกแม่ด้วยนะระวังบาปนะใช้พระอาจารย์นะ นี่ชื่อของพระอาจารย์ชื่อพระอาจารย์โอโม่ ไหนใครอยากเห็นรูปพระอาจารย์ตอนเด็กบ้าง เนี่ยตอนเด็กๆพระอาจารย์ตัวเท่านี้นี่นี่พระอาจารย์ตัวเท่านี้เองนี่ ตัวเท่านี้ ตัวเล็กกว่าพวกเรา เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้ดูรูปพระอาจารย์ตอนเด็กนะ ดูซิว่าหน้าตาจะหล่อกับพวกเราหรือเปล่า ดูซิว่าใครจะหล่อกว่ากันนะดูซิใครหล่อกว่ากันนะมาดูนะ นี่พระอาจารย์ตอนเด็กโอ้ พระอาจารย์ตอนอยู่ในท้องแม่เนี่ยไหนใครเคยอยู่ในท้องแม่บ้าง โอ้อยู่ทุกคนเลยคงไม่มีใครออกมาจากต้นไม้เนาะ โอ้น่าจะออกมาจากท้องแม่นี่พระอาจารย์ตอนอยู่ในท้องแม่เป็นแบบนี้แหละ พวกเราก็เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวดูตอนพระอาจารย์โตนี่ตอนพระอาจารย์ออกมาแล้ว นี่ เห็นไหมน่ารักไหม เออน่ารัก นี่ โอ้ เห็นไหมพระอาจารย์เนี่ยรู้จักสวัสดีตั้งแต่เด็กเลยเห็นไหมเนี่ยดูสิ ไหนใครสวัสดีท่านี้เป็นนี่ ทำไม่ได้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  ไม่น่ารักไม่น่ารัก อันนี้พระอาจารย์ตอนเด็กน้อยพระอาจารย์ไม่รู้เรื่องพระอาจารย์ก็สวัสดีเอาเท้าสวัสดีเลย อย่าไปทำตามนะนักเรียนไม่เอา อ่ะเดี๋ยวดูพระอาจารย์โตขึ้นมาอีกหน่อย นี่ เห็นไหม นี่หน้าตาเหมือนลูกฝรั่งเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้อันนี้แม่ของพระอาจารย์ นะเดี๋ยวก็ดูพระอาจารย์พระอาจารย์มีไอเทมพิเศษด้วย นี่ โอ้ ใครมีแว่นแบบนี้บ้าง โอ้ นี่เนี่ยแว่นพระอาจารย์ พระอาจารย์จะเล่าให้ฟังตอนพระอาจารย์ใส่แว่นอันเนี้ย น้องของพระอาจารย์ไหนใครมีน้องบ้าง เออของเนี่ยตอนพระอาจารย์ใส่แว่นอันเนี้ย น้องของพระอาจารย์น่ะอยากได้แว่นพระอาจารย์เพราะว่ามันเปิดปุ๊บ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 อย่างนี้ได้ น้องมันอยากได้พระอาจารย์ไม่ให้ น้องมันก็เลยต่อยพระอาจารย์โป้งตรงนี้เลยแว่นตาแตกเลยร้องไห้เลย เราอย่าไปอย่าไปตีกันนะพี่น้องกันอย่าไปตีกันนะลูกไม่ดี ต้องแบ่งกันแบ่งกันใส่แบ่งกันใช้ เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้ดูตอนพระอาจารย์ อนุบาลสองไหนใครอนุบาลสองยกมือขึ้น นี่เดี๋ยวพระอาจารย์ให้ดูพระอาจารย์ตอนอนุบาลสองนะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมแต่งหน้าเหมือนลิเกเลย วันอันนี้พระอาจารย์แต่งตัววันปีใหม่ วันปีใหม่พระอาจารย์ไปเต้นไหนใครเคยขึ้นไปเต้นบนเวทีบ้าง เออเนี่ยพระอาจารย์ก็เต้นเหมือนกันพระอาจารย์ได้เงินเยอะแยะเลย เออพระอาจารย์เต้นไปแล้วมีคนเอาเงินมาให้ไหนใครเคยได้เงินบ้างตอนเต้น โอ้โหมีแต่คนเก่งๆเลย นี่อันนี้พระอาจารย์เริ่มโตแล้ว เริ่มเริ่มไม่น่ารักแล้วเริ่มหล่อแล้วมาดูนี่ตอนโตไหนคนไหนพระอาจารย์ใครรู้ว่า ไหนใครว่าคนนี้